สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องเบลล่าในช่อง Happy Kids with Bella ช่วงนี้มันใกล้จะวันคริสต์มาสแล้วนะคะ เรามาเตรียมตัววันคริสต์มาสเลยค่ะ การเตรียมตัวของน้องเบลล่าก็คือ เขียน ลงไป ในกระดาษว่าน้องเบลล่าอยากได้อะไรในวันคริสต์มาส เสร็จแล้วค่ะ นี่ โอเค มาดูกันเลย ว่าน้องเบลล่ามีอะไรบ้าง โอเคค่ะ มาดูว่าน้องเบลล่ามีอะไรที่น้องเบลล่าอยากได้ในวันคริสต์มาสมาก อันแรกก็คือ Haley Shoes ค่ะ
Very shoe คือ
ก็คือรองเท้าที่มีล้อค่ะ มันจะมีสองล้อหรือว่าหนึ่งล้อ อันต่อไปก็คือ Mel dress ก็คืออืมอืม มันเป็นคนและคนหนึ่งอะมาจาก Descendants two แล้วก็
มันเป็นชุด
ชื่อของเขาค่ะ
โอเค
มันหลายคนรู้เขา
เหมือนชุดเจ้าหญิงชุดอะไรแต่เขาไม่ใช่เจ้าหญิง
ใช่ค่ะ
โอเค
มัน evil โอเค อันต่อไปก็คือ แอล แอล Big Surprise
โอเค แอนอันต่อไป อันนี้เขารู้จักค่ะ
อันต่อไปก็คือ Mel Spell Book
เป็นหนังสือ
เป็นหนังสือเป็น spell book <laughs> อันต่อไปก็คือ
หนังสือที่น้องเบลล่าอยากได้
iPhone
อยากได้ iPhone iPhone อะไรคะ iPhone สิบ
i iPhone zero <laughs> อันต่อไปก็คือ
iPhone สิบเหรอ
A good book of gymnastics
อยากได้หนังสือยิมนาสติกใช่ไหมคะ
อันต่อไปก็คือ gum
กัมกัมคืออะไรคะ
gum ก็คือหมากฝรั่ง
โอเค
อันต่อไปก็คือ
Candy ก็คือ
candy ขนม
ลูกอมค่ะ
ค่ะ แล้วก็อันต่อไปก็คือ a beautiful dress
A beautiful dress โอเค ชุดสวยๆ
อันต่อไปก็คือ Roller skate
โรลเลอร์สเก็ตรองเท้าสเก็ตนั่นเองโรลเลอร์เบลด
ใช่ค่ะ แล้วก็ไปก็คือ
ประมาณนั้น
gymnastic gown ก็คือ gymnastic coat ค่ะ
จิมนาสติกเออชุดจิมนาสติกค่ะ
ใช่ค่ะ อันต่อไปก็คือ gymnastic mat ก็คือเหมือน
เสื่อสำหรับเล่นจิมนาสติกเหมือนเสื่อ
เสื้อ
เสื่อลูกเขาเรียกเสื่อเหมือนเสื่อโยคะอะค่ะ
เออ ใช่ค่ะ อันต่อไปก็คือ pop socket
Pop socket อันนี้คืออะไรอ่ะ
มันก็ อันก็คือเหมือนมันถ้ามันมี
อ๋อที่เอาเอาไว้หลังโทรศัพท์แล้วก็เอามือคีบเอาใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็ คีบเอาแบบเนี้ยแล้วก็จิ้งจุ
โอเค
<laughs> อันนี้ก็คือทั้งหมดที่น้องเบลล่าอยากได้ค่ะ
น้องเบลล่าเขียนแล้วน้องเบลล่าก็จะเอาไปไว้ในห้องนอนไปวางไว้ที่โต๊ะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็
ซานตาคลอสเขาจะ
จะมาเอา
มาเอาไปแล้วซานตา
หรือว่าจะจะดู
มาดูว่าน้องเบลล่าอยากได้อะไรถ้าน้องเบลล่าเป็นเด็กดีซานตาคลอสเขาก็จะให้บางสิ่งบางอย่างที่น้องเบลล่าอาจจะให้หมดหรือว่าให้เป็นบางสิ่งบางอย่างกับน้องเบลล่า
อยาก เหมือนให้หนูเฮ
แต่ถ้าว่าน้องเบลล่าเป็นเด็กไม่ดี
ลี่ อ่า
น้องเบลล่าจะได้อะไร
um
ได้ถ่านกับก้อนหินใช่ไหมคะ ถ้า
I don't want it.
ถ้าน้องๆเป็นเด็กดีก็จะได้ของเล่นตามที่น้องต้องการ
ใช่ค่ะ <laughs>
อันนี้เป็นวิธีการขอของจากซานตาคลอส
Santa Claus
ใช่ไหมคะ
เพื่อนๆมาดูกันนะคะว่าน้องเบลล่าจะได้ของขวัญมาจากซานตาคลอสหรือเปล่า
ใช่ค่ะรอดูวันคริสต์มาสนะคะน้องเบลล่าจะได้อะไรในวันคริสต์มาส
อือฮึ Present ของขวัญ แล้ววันนี้น้องเบลล่าต้องไปแล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้น้องเบลล่าด้วยนะคะ บ๊ายบาย see you next video อืม